ครับสวัสดีครับผม เพื่อน FC ครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวอุทิศคนเลี้ยงควายก็ มีโอกาสได้พาพี่น้องมาชมควายของ เจ้าของเองครับก็เป็นควายต้นน้ำนะครับเนาะ วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 ครับ แอดมินก็มีโอกาสได้มาถ่ายครับมาคือจังหวะพอดีครับพอดีมาธุระ แม่บ้านมันก็ว่า ครับเจอควาย ออกลูกพอดีครับได้เพิ่มสมาชิกใหม่เพิ่มหนึ่งตัวเป็น เพศเมียครับนี่ครับนอนเนี่ยนะครับ ว่าออกแต่เมื่อคืนนี้มาบ่ได้กินหอดนอก เป็นตัวที่3ของปีครับ ชมบรรยากาศครับเลี้ยงแบบบ้านๆครับเลี้ยงปล่อย ครับ แล้วก็หลอกที่ ประมาณ เกือบไร่ครับ หรือสิไร่บ่จักครับ ผมประเมินด้วยสายตา นี่ครับ นี่ ปลาออกเมื่อคืนนี่ครับน้องก็บ่ได้กินซ้ำ ครับ ท้อง3ครับตัวนี้ แหมอยู่ พอดีมาเพื่อนเพิ่นมาเกี่ยวข้าวถ้า ปล่อยลงทงหน้าเจ้าของบ้านบ่ได้ไปเลี้ยงใน ป่าแล้วครับ นี่ก็มีบ่อสปาครับสปาอาบน้ำ ให้เพิ่น ค่อยเป็นค่อยไปครับเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ ท่านในลงตัวปานใดครับท่านในพร้อมคือ ตามมันเนาะครับเลี้ยงแบบบ้านๆเท่ากันครับ รอแปลงหญ้าครับ บรรยากาศ พื้นที่ ตรงหน้าครับ หน้าเขาไว้สำหรับ ปล่อยควายครับหน้าแล้ง โตงามครับ ครับ สำหรับพี่ๆ ครับที่เคยติดต่อทางบ่าวอุทิศคนเลี้ยงควายไว้นะครับ สนใจว่าเพิ่นอยากเอาไปดูแลนะฮะ ก็รอสักก่อนเด้อครับเด้อ ไอ้เรื่องสินสอดก็ว่ากันครับ เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์กันนะครับ นี่ครับ คนบ้านครับ พอได้ขี่ใส่ไฮ่ใส่นาอยู่ครับ มีโอกาสได้มาก็ได้มาถ่ายให้เบิ่ง แล้วก็โชคดีพอดีก็ได้สมาชิกเพิ่มพอดี ก็ได้ถือโอกาสมาลงคลิปให้ FC ได้เบิ่งกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube บ่าวอุทิศคนเลี้ยงควาย ครับผม สวัสดีครับ